เอาละครับ สวัสดีครับ ผมอยู่กับผมคนกวนตีนกันอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิด
number one
เปิดคลิปแล้วเหรอ
<laughs> วันนี้เราอยู่กับคุณมิกนะครับ วันนี้มาเล่นเกมผมไม่รู้เรียกอะไรกูโง่
เปิดคลิปบ่อยจังวะ
เอ้ยอย่ายุ่งคนคนเล่นเกมอยู่มา cast เกมกับผมมาเกมสองคนซะด้วย มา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  ถึงจะหัวไปหน่อยแต่เราก็ต้องช่วยกันนะนะ
โอ้ โอ้โหนี่มันโกโกวา
เพราะว่าก็
โอ้โอ้ my god อุ้ย
ดูหัวมันด้วยครับ ได้คุณตาย เฮ้ยชิบหายแล้ว
เย้
อีพวกเราโดนแล้วชิบหายมันกลายชิบหายเลย แบบอุ้ย
อืมใครชนะได้รางวัล เฮ้ยหัวมันหมุนแล้ว
อ่า มันตายแล้ว
ไม่
ชิบหายมันตายแล้วชิบหาย
X X D X D
อี
นี่เปลี่ยนเกมนี้เลยเหรอ
เปลี่ยนเกมนี้เลย นี่แม่งกันเลย เล่นเกมอะไรดีกับทุกคน วันนี้มีคนมาผมต้องเปลี่ยนวิธีการพากย์แล้ว
บ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้ว
เปลี่ยนวิธีการพากย์กันนะครับ โอเคเราจะเป็นคนสุภาพกันแทนโอเคนะ ได้คุณเป็นไรครับเสียงผมสุภาพกันไปงั้นหรือ มาเล่นด่านนี้กันเลยครับ ฉันชอบกินข้าวเฮ้ยรู้จักรู้จัก
เอ้ยไปขโมยสมบัติมันทำไมล่ะเนี่ย
อี อีมันอุ้ยมันอยู่เดี๋ยวนี้นะอี
เอ้ยนั่นน้ำอะไรอ่ะ อืมผักแบบนี้ฆ่ากันเลยดีกว่า
เหลือไอเหลือไอเหลือไอเหลือเฮ้ยมึงอยู่เดี๋ยวนี้นะโว้ย
เอ้ยไอเหลือง
แตกแม่มเลย
ไอเหลืองหาย
แตกแม่มเลย หนีคนนี้
มานี่มานี่มานี่
ชิบหายแล้ว
ไปกินซะ
เอาละครับผมจบแค่นี้ก่อนนะครับ
ดูดิมัน